โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่แล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees Channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เราไปอยู่ในส่วนเกม Roblox ในส่วน map Blox Fruits นั่นเองนะครับวันนี้พี่ก็อยู่ในเกาะใหม่เลยนะครับตอนนี้เนี่ยก็คืออ่า เอ็น พี ซี นะครับพวกแลกไอเทมต่างๆก็คือเอาออกไปแล้วนะครับนี่เลยเห็นไหมก็คือกิจกรรมตอนนี้ปิดไปที่เรียบร้อยแต่ว่าเกาะเนี่ยยังอยู่เหมือนเดิมแล้วครับแล้วก็เคสตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับผมไม่รู้เอาอยู่ทำไมนะครับหลายคนสงสัยนะครับว่าทำไมกล่องไม่ drop นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาก็ยังนับถอยหลังอยู่แต่แต่ตอนนี้ก็คือเอาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับในส่วนกิจกรรมวันคริสต์มาสนั่นเองนะแต่ว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามาเร็วๆนี้นะครับส่วนอัปเดตใหม่ในส่วนเอ่อ map Blox Fruits เนี่ยก็คือจะเป็นทางด้านของเผ่า วี สี่ นั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาสอนวิธีการทำภารกิจอะไรต่างๆนะครับก็คือแอดมินเนี่ยเขาบอกว่าจะอัปเดตเข้ามาวันที่ หก มกราคมที่จะถึงนี้นั่นเองครับก็ต้องรอกันได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่มารีวิวแบบเต็มระบบอีกแน่นอนอีกอ่าเช่นเดิมเช่นเคยนั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ตามปกคลิปเลยก็มีกระแสดราม่ากัน นะครับสำหรับเรื่องของโค้ดนะครับโค้ดที่เราใส่ตรงเนี้ยนะครับเนี่ยรูปทวิตตรงเนี้ย อ่า เป็นโค้ดเงินห้าสิบล้านหรือว่าโค้ดเงินสิบล้านเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าโอ้โหแค่ชื่อก็ไม่จริงแล้วครับผมคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ทำแจ้งเตือนพี่ทำคลิปเตือนไว้แล้วว่ามันไม่มีจริงนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยที่คลิปเงินล้านอะไรสักอย่างเออนั่นแหละมีคลิปหนึ่งแล้วทีนี้ ก็มีหลายคนเนี่ยส่งให้พี่ดูนู่นนี่นั่นโอ้โหเยอะแยะเต็มไปหมดนะครับพี่ก็เลยแบบมาทำคลิปเดียวให้รู้เรื่องกันไปเลยนะครับเออเนาะหลายคนก็แบบไปหลงเชื่ออะไรประมาณนี้นะครับก็คือโค้ดเนี่ยที่พี่ไปดูในเว็บไซต์มาเนี่ยมันมีอยู่สองโค้ดเท่านั้นแหละนะครับที่เป็นโค้ดเงิน นะครับถ้าเป็นโค้ดเงินล้านเงินร้อยล้านห้าสิบล้านเนี่ยไม่มีจริงนะครับเขากำลังหลอกคุณอยู่นะครับผมเนาะก็ดูดีๆนะครับผมใคร เชื่อไม่เชื่อยังไงก็ตามใจน้องๆนะครับแต่พี่แหละจะมาเปิดให้ดูว่าสองโค้ดที่พี่บอกเนี่ยมันเป็นโค้ดอะไรแล้วก็ใส่โค้ดนี้เนี่ยได้จริงแน่นอนแต่ไม่ใช่โค้ดเงินล้าน นะมันเป็นโค้ดเงินสามเบลีเท่านั้นนะมีสองโค้ดโค้ดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งเบลีอีกโค้ดหนึ่งเป็นสองเบลีนั่นเองนะครับมาก่อนจะไปดูกันพี่ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับผมว่า โค้ดเงินเนี่ยมันได้จริงหรือเปล่าแต่พี่เนี่ยเดี๋ยวพาพิสูจน์ให้ดูว่ามันไม่ได้จริงนะมันมีสองโค้ดเท่านั้นแหละไปไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคนะครับตอนนี้เราไปอยู่ในส่วนเว็บ Red Shop เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่เลยนะครับสำหรับใครที่อยากซื้อ ไอ ดี ไก่ตันราคาถูกนะครับเริ่มต้นที่ห้าสิบเก้าบาทเท่านั้นนะครับเป็นไก่ตันนะครับสุ่มหมัดหนึ่งหมัดถึงหกหมัดนั่นเองนะครับได้รหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะเป็น อ่าราคานี้เลย ห้าสิบเก้า บาทในสต็อกมี สามร้อย ไอ ดี เลยโอ้โหเยอะจัดๆนะครับหรือว่าใครชอบเสี่ยงดวงครับก็จะมีสุ่มไก่ตันหนึ่งบาทนะครับมีโอกาสได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็จะมีไก่ตันหกหมัดตึงๆนะครับสุ่มดาบคู่เด้งสุ่มผลตื่นนะครับในราคาแปดสิบเก้าบาทแล้วแล้วก็จะมีผลพระตื่นตอนนี้หมดสต็อกไปแล้วนะครับโอ้โหเมื่อเช้าเนี่ย ยังเหลือ ยี่สิบ สามสิบ รหัสอยู่นะครับหมดไปแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีในสต็อกก็คือเป็นโมจินะครับโมจิพร้อม พี วี พี นะครับนี่ตึงๆเลยใครอยากได้รีบเข้ามาจัดกันเลยนะครับตอนนี้มีในสต็อกอยู่ สิบเก้า ไอ ดี นะครับแล้วก็จะมีดาบคู่โอเด้ง นะครับเลเวล สองพันสี่ร้อย ถึง สองพันสี่ร้อยห้าสิบ นั่นเองนะครับการันตีได้ในรหัส หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสุ่ม mastery สามร้อยถึงหกร้อย นั่นเองนะครับดาบคู่โอเด้งตึงๆตอนนี้ในสต็อกมีอยู่ สี่สิบสาม ไอ ดี นั่นเองนะครับส่วนวิธีการเข้าเว็บนี้ก็ง่ายๆเดี๋ยวพี่จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับพอกดลิงก์เข้ามาก็กดสมัครสมาชิกเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับจากนั้นกดที่เติมเงินตามเมาส์พี่เลยนะนะครับกดที่เติมเงินปุ๊บนะครับแล้วก็ให้เราเลือกที่อั่งเปานะครับเขาแค่เขารับแค่ระบบอั่งเปานะครับแล้วก็มาติ๊กตรงนี้ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแล้วก็ใส่ลิงก์ซองอั่งเปาที่เราสร้างมานะครับแล้วก็กดเติมเงินแค่นั้นเองนะครับเครดิตก็จะเข้าเลยนะครับทีนี้มาทางเว็บ Red Shop เนี่ยก็เป็นผู้สนับสนุนพี่นี่แหละนะครับเดี๋ยวพี่จะมาแจกรหัสไก่ตันสัก สาม ไอ ดี แล้วกันนะครับเพื่อตอบแทนคนดูแล้วกันเนาะมาเรากดซื้อไปเลยวิธีการซื้อก็ง่ายๆครับผมกดสั่งซื้อเลือกเอาเลยว่าจะซื้อไหนนะครับผมแต่ว่าหนึ่งบาทก็คือเป็นการสุ่มนะครับแต่ว่านอกนั้นเนี่ยเป็นเป็นซื้อขาดเลยครับอ่ะเดี๋ยวพี่จะซื้อนี้ให้ดูปุ๊บกดสั่งซื้อ ก็คือมันมีคำอธิบายบอกชัดเจนนะครับว่าอย่าลืมอัดคลิปตั้งแต่เริ่มสุ่มนะครับจนเข้ารหัสถ้าเข้าไม่ได้เนี่ยเราต้องมีวิดีโอตรงนี้เพื่อเคลมรหัสใหม่นั่นเองนะครับมาพี่แจกสามรหัสเนาะพี่ก็ใส่เลขสามไปแล้วก็กดสั่งซื้อไปเลยครับผมปั๊บกดตกลงครับปุ๊บเรียบร้อยนะครับนี่สามรหัสข้างบนเลยนะครับสามรหัสนี้พี่แจกฟรีๆนะครับใครไวใครได้เอาไปเปลี่ยนรหัสผ่านเอาเข้าเล่นได้เลยนะครับสามรหัสนี้ฟรีๆตึงๆนะครับย้ำว่าแจกฟรีๆจากเว็บ Red Shop เลยนะครับเขาให้มาแจกฟรีๆนั่นเองนะครับใครได้ไปอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวพี่จะมาแจกอีกครับส่วนใครที่อยากซื้อเองนะครับหรือว่าอยากได้รหัสโมจิตึงๆก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผม โอเคนะครับทีนี้พี่จะมาอธิบายนะครับที่ภาพหลุดออกมาเนาะสำหรับเงินพันล้านเนี่ยนะครับหลายคนยังสงสัยกันพี่มันมีด้วยเหรอโค้ดเงินพันล้านโค้ดเงินร้อยล้านห้าสิบล้านมันไม่มีหรอกครับเนี่ยภาพตามแหล่งที่มาเนี่ยก็คือภาพจาก ช่องแอดมินนะครับช่องแอดมิน Blox Fruits เนี่ยนะครับช่องผู้ติดตามล้าน sub เนี่ยนี่ เขาตั้งขึ้นมาครับเขาเป็นแอดมินเขาตั้งเลเวลเท่าไหร่ก็ได้นะครับเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับในส่วนนี้เนี่ยมันไม่มีหรอกโค้ดห้าสิบล้านสิบล้านโอ้โหยังไม่หายเชื่อเลยนะครับคลิปนี้พี่ก็เลยออกมาทำอธิบายว่ามันไม่ไม่มีจริงนะไม่มีจริงแน่นอนนะครับส่วนมากจะเป็นโค้ดเงินเบลีสามเบลีแล้วก็จะเป็น exp คูณ สอง แล้วก็จะเป็นทางด้านของ restat นะครับประมาณนั้นแค่นั้นเองนะครับเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูในส่วนภาพโค้ดจะได้เห็นภาพกันแต่ว่าในส่วนอันนี้นะพี่มาอธิบายในส่วนโค้ดเงินเบลีก่อนนะครับที่เห็นอะไร หนึ่งพัน ล้านเนี่ยนะครับมันเป็นภาพของแอดมินนะครับอย่าเข้าใจผิดนะครับอย่าเข้าใจผิดนะนะครับแล้วก็อีกภาพหนึ่ง ภาพนี้เนี่ยจะเป็นทางด้านของโค้ดนะครับภาพนี้จะเป็นทางด้านของโค้ดเลยนะครับสำหรับโค้ดเงินเนาะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูเลยนะครับนี่นะครับอันนี้จากเว็บไซต์ Blox Fruits Wiki นะครับนี่เลยอันนี้ของจริงแน่นอนไปหาดูในเว็บไซต์ได้เลยนะครับเข้าไปแล้วก็กดคำว่าโค้ดอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดทั้งหมดเลยนะพี่ก็วงแดงให้ดูละนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็คือเป็นโค้ดเงินก็จะมีโค้ด เอฟ ยู ดี ดี หนึ่งศูนย์ นะครับแล้วก็จะมีโค้ดของ เอฟ ยู ดี ดี หนึ่งศูนย์ วี สอง ก็คือมีสองเวอร์ชันนะครับ วี หนึ่ง กับ วี สอง วี หนึ่ง ก็คือได้หนึ่งเบลีมาได้แค่นี้จริงๆนะครับหลายคนรู้ดีนะครับสำหรับโค้ดเงินนะครับส่วน วี สอง ก็คือได้เนี่ยได้ได้ได้สองเบลีเนี่ยรวมกันเป็นสามเบลีแค่เนี้ยแล้วจะเอาเงินห้าสิบล้านมาจากไหนครับผมแล้วก็จะเอาเงินสิบล้านมาจากไหนมันไม่มีครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโค้ดผลปีศาจมันไม่มีหรอกครับผมโค้ดผลปีศาจโอ้โห อย่าอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายๆครับน้องๆนะครับโค้ดผลปีศาจมันไม่มีหรอกครับถ้าโค้ดผลปีศาจมีเนี่ยโอ้โหพี่ทำคลิปไปนานละนะครับทำคลิปสอนหานู่นนี่นั่นเรียบร้อยละเพราะว่ามันไม่มีมันมีแต่โค้ด exp Restack นะครับโค้ดเงินเบลีสามเบลีแค่นี้เองนะครับเอออันนี้ก็คือแบบ เอาข้อมูลมาจากเว็บไซต์เลยหรือว่าหรือว่าใครจะไปดูในช่องแอดมินก็ได้นะครับไม่มีหรอกโค้ดเงินอ่าห้าสิบล้านร้อยล้านเนี่ยไปหาดูเลยไม่มี นะครับผมเออแค่นั้นแหละนะครับที่พี่คลิปอ่าคลิปนี้พี่จะมาอธิบายนะครับผมสำหรับเรื่องของโค้ดเงินห้าสิบล้านนะครับใครที่หลงเชื่ออะไรง่ายก็คิดดูก่อนคิดดูดีๆก่อนนะครับใส่ยังไงก็ไม่ได้หรอกครับมันก็ได้แค่สามเบลีแค่นั้นแหละ นะครับพี่ก็สอนไว้หมดละพี่อันนี้พี่ทำออกมาคลิป อี พี ที่สองแล้วนะครับสำหรับคลิปเตือนสำหรับโค้ดเงินนะครับโค้ดเงินล้านนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้มาสั้นๆนะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ